กับเจ้าของสวนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับทั้งพี่ผู้หญิงและพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายก่อน
อภิศักดิ์พงศาสตร์ครับ
อภิศักดิ์พงศาสตร์
ครับ
พี่ผู้หญิงครับ
นางอรัญพงศาสตร์ค่ะ
อ๋อพี่อารันพงศาสตร์ได้ทราบข่าวว่าเป็นข้าราชการด้วย
มาเป็นอบตค่ะ
อ๋อเป็นอบตนะ
ครับ
โอเคอ่ะมีประสบการณ์การใช้โฟทีของเราฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีด2 ครั้งครับ
ฉีด2 ครั้ง
ครับ
นะฉีดไป2 ครั้ง ทราบข่าวว่าผลลัพธ์ที่ได้สุดยอดมากๆเป็นอย่างไรบ้างเห็นบอกว่าเก็บวันละกิโลนะ
ก็ได้5-6 โลครับแต่ต่อวันก็ได้
5-6 กิโลต่อวันเก็บต่อเนื่องมากี่วันครับประมาณ
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์วันละเท่าไหร่เราคิดเป็นเงินแล้วที่เราได้ตังค์
เรื่องกิโลมันก็ไม่แน่นอนครับ250บ้าง200 บ้าง
1,000 บาทถึงไหมต่อวัน
ก็ได้ครับ
อ๋อประมาณ 1,000 กว่าบาทต่อวันโอ้2
ครับ
อาทิตย์นี้ก็ได้เงินร่วมๆ 30,000เลยนะครับถ้าเอามารวมกันนะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆพื้นที่ครับท่านผู้ชมพื้นที่แค่
หนึ่งงานค่ะ
1 งานเองโอ้พื้นที่เล็กมากครับท่านผู้
ครับงาน ครับ
ชมครับดูกล้องฮะมีแค่นี้นะครับไม่ได้มีเยอะเลยนะครับแต่เก็บวันละ 5-6 กิโลได้เงินวันละ1,000 กว่าบาท
ครับ
ทราบข่าวว่าได้เงินก้อนนั้นส่งลูกเรียนจนจบเลย
ค่ะ ปริญญาคนหนึ่งค่ะ
จบปริญญาแล้วคนหนึ่งอ้าวตบมือให้เลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆ ประหยัดไหมครับ
ประหยัดค่ะ
มีอะไรอยากจะแชร์ให้ฟังหน่อยว่าผลจากการใช้เป็นอย่างไร สักนิดหนึ่งนะครับเราประทับใจอะไรบ้าง ไอ้เล็กๆเนี่ย
หนึ่งมันเป็นชีวภาพนะครับมันไม่มีพิษมีภัยต่อเรา
ครับ
นี่นะ
มันไม่มีพิษมีภัยต่อเรา
ที่ผม ครับที่ผมชอบตรงนี้ครับ
อ๋อปลอด
มันเป็นชีวภาพแต่ว่ามันปลอดสารอะไรสารพิษไม่มีมันดีกินไปนานได้ไม่ต้องไม่ป้องกันตัวแล้วไม่ต้องป้องกัน
ครับ
สบาย
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับปลอดภัย
พี่จะพาผมติดอ่างไปด้วยคือปลอดภัย
ครับปลอดภัยครับปลอดภัย
ค่ะปลอดภัยค่ะไม่ต้อง
แล้วพี่ผู้หญิงครับประทับใจอะไรบ้าง
ไม่ ไม่ได้เปลืองปุ๋ยเคมีค่ะ
นอกจากปลอดภัยแล้วก็ไม่เปลืองปุ๋ยด้วย
ครับ
ค่ะ
โอเค แล้วมีอะไรอีกว่ามา
ก็เก็บต่อเนื่องได้เยอะค่ะ
ยังเก็บต่อเนื่องได้เรื่อยๆด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
จากการฉีดพ่น
ค่ะไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะขาดช่วงไปค่ะถ้าหมดปุ๋ย
ครับ
อ๋อเราใช้ปุ๋ยทั่วไปแล้วมันขาดช่วงแต่พอใช้ของเราเนี่ยมันสามารถเก็บได้อย่างต่อ
ครับ
ค่ะเก็บต่อ
เนื่อง
อันนี้มันออกดอกมาเรื่อยครับดอกมันมาเรื่อย
เนื่อง
เราฉีดไปมันก็ออกมาเรื่อยๆ
ครับถึงจะพูดฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างมันก็ออกมาแค่นี้เลย
แล้วจะฉีดต่อไหมเนี่ย
ครับจะฉีดครับจะใช้ไปเรื่อยครับ
โอเค
ครับ
คุยกันสนุกสนานครับกับเจ้าของสวนมะลิ
ครับ
ที่แน่ได้ผลลัพธ์สุดยอดปลอดภัยประหยัดเนาะ
ครับ
เก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องและที่สำคัญได้เงินก้อนส่งลูกเรียนจนจบอันนี้เป็นสิ่งที่เราประทับใจเราจะมาติดตามสวนมะลินะครับในครั้งต่อไปดูนะครับว่าคุณพี่ทั้งสองคนเนี่ยนะครับจากการใช้โฟทีของเราเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ